สวัสดีครับ อยู่กับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Stickman Party นะครับผม Stickman Party เล่นเกมฟรี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า นี่จะเป็นเกมแนวฆ่าเวลานะครับ ใครเครียดแก้เบื่อเล่นกับเพื่อนได้นะครับ อีกหนึ่งเกม อ่า โหมดที่ผมแนะนำนะครับ ผมจะแนะนำเป็นโหมดอันที่สอง อันที่กับอันที่สามนะครับ เป็น Quick Game กับทัวร์นาเมนต์นะครับ เดี๋ยวไปดู Quick Game กันก่อนนะครับ Quick Game ก็จะมีตัวเลือกต่างๆมากมายเลยนะครับ นี่นะครับ Quick Game เอาสักเกมหนึ่งสักเกมหนึ่งมา เราเป็นสีเขียวนะครับ รอบนี้หนึ่งกดคลิกที่มุมซ้ายล่างนะฮะ อันนี้เกมนี้ผมไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจครับเกมนี้ โอเค ไปดูเกมที่สองดีกว่านะครับ ดูในควิกเกมนะครับ เป็นนี่ไดโนเสาร์มั่ง เมื่อกี้ทำยังไงไม่รู้ครับ วิ่งครับ วิ่งครับ วิ่งครับทุกคน วิ่งครับ วิ่ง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 ไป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 เราสีเขียวนะครับ ไปแล้วครับ โอ้โห มันตัวไดโนเสาร์พันธุ์อะไรกันเนี่ย ที่หนึ่งครับผม โอ้โห เรื่องจุกขอให้บอกครับ ไปดูกันอีกสักสักสองสามเกมแล้วกันนะครับ ในโหมด Quick Game อ่าเป็นเกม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  เกมไหนดีนะ มีเกมเพียบเลยนะฮะ แก้เบื่อแก้เซ็งเล่นกับเพื่อนได้เลย สนุก สนุกสนาน อันนี้มั่ง อะไรไม่รู้อะเลือกด่านได้ด้วยนะครับ ไปโอ้เป็นการเก็บตังค์นะครับ เข้าในซุ้มตัวเองนะครับ นี่แน่โอ้โห แล้วเราก็สามารถแย่งเพื่อนได้ด้วยนะครับ โอ้โห นิสัยนะครับ นิสัยจริงๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห นิสัยจริงๆนะครับในเกมนี้ ตอนนี้ผมโดนแย่งโดยสีฟ้านะครับ โอ้โห เป็นเกมที่แบบปั่นมากเลยนะครับ ปั่นจริงๆนะเกมนี้ เออ ดูดิ แหม มันวิ่งแย่งไปแย่ง โคตรปั่น ทำไมเขาโจมตีผม เหลืออีกสิบสองวินะครับ โอ้ ถ้าเล่นกับเพื่อนคิดดูจะฮาขนาดไหนนะทุกคน เออ เกมนี้มัน กวนชิบเป่งเลยนะฮะ เกมนี้มันกวนจริงๆ Adventure เดี๋ยวพี่ๆน้องๆไปลองเล่นกันเองนะครับผม อีกสักเกมนะ อีกสักเกมนะ สนุกดีนะฮะ <laughs> เฮ้ย โคตรหลอกเลย พันออ พันออ กี้ อันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรของมันวะ อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ครับ อยู่ดีๆผมก็ตกไป เอาอีกสักเกม อีกสักเกม เอาเป็นเกม บาสเกตบอลแล้วกันนะฮะ ลองดูดิ เลือกด่านได้ด้วยนะ โกโก อะไรวะ อ๋อ โอ้ เฮ้ย ทำไมสีแดงมันเก่งจังเลยอะ นี่ผมเล่นกับคนหรือผมเล่นกับบอทเนี่ย เฮ้ย สีแดงโคตรเก่ง ทำไมมันชูตแม่นจังเลยวะ ดูของผมสีเขียวนะ อืม อืม ต้องหันหน้าให้ตรงใช่ไหม เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรวะ <laughs> เกมนี้ผมแบบ ผมโคตรอ่อนเลยนะเกมเนี้ย ขอสักแต้มดีว่าทำไมชุด อ๋อ แค่หันไปให้ตรง แค่หันไปให้ตรงแล้วก็หยุดเดินนะครับ อืม แค่หันไปให้ตรงแล้วก็หยุดเดิน ผมไปกดจิ้มมัน มันก็เลยดูยาก หยิบลูกหัน โอเคมานะครับ ช่างมันนะครับ ดูโหมดทัวร์นาเมนต์ดีกว่านะครับ ทัวร์นาเมนต์มีให้เลือกสี่ถ้วยเลยนะฮะ เอาเป็นผมเป็น random ไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทัวร์นาเมนต์หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตานะครับ ลองดูมันมีทัวร์นาเมนต์ด้วย อ้าว โอเคนะครับ ร่วงไปตั้งแต่ทีแรกเลยอะไรก็ไม่รู้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ หลบไม่ทัน นี่ก็จะเป็นอันดับคะแนนนะครับ แล้วก็มีคะแนน ไป เกมที่สองไม่เป็นไร อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ย เกมนี้ก็ เนี่ยเราชนะแล้วก็ดูดีนะฮะ เมื่อกี้หลบระเบิด ระเบิดจะระเบิดขึ้นเป็นสีแดงๆนะครับ ดูที่ใครใช้ เอาตัดหญ้า เกมตัดหญ้าครับ ตัดหญ้า อ๋อ ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้า ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้า อ๋อ โอ้โห ใครจะได้มากกว่ากันนะครับ นี่มันต้นหญ้าหรือต้นอะไรครับเนี่ย อ้าว โอ้โห กลายเป็น โอ้ แปดสิบห้า เท่ากันเลยนะครับ เรากับสีแดง สีเขียวกับสีแดง โอ้ เรา เราเรียกอะไรวะเนี่ย หก โอ้ สีแดงชนะนะครับ สำหรับทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้นะครับ แล้วมันก็จะได้เหรียญ เหรียญเราก็จะเอาไว้แลกอันที่สี่นะครับ เป็น stone นะครับ นี่ก็ดูเอา นี่อยากได้สีอะไร เลือกสีได้ด้วย ใช้เหรียญซื้อเอานะครับ โอ้โห สีหายากก็มี ดูโฆษณานะครับ เปลี่ยนรถในด่านต่างๆนะครับ สีด้านบนนี่เลย เปลี่ยนรถถัง เปลี่ยนหมวก เปลี่ยนเอฟเฟกต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ กิมมิคนะฮะ เล็กๆน้อยๆในเกมนะครับ ทำให้เกมมันดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีหมุน spin มีดูโฆษณานะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมดูให้ดูแบบเล่นหลายๆคนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นี่ครับแบบ สี่ พี นี่มันก็จะมีปุ่มอยู่งี้เลย สี่ด้าน โห นี่เพื่อนกันสี่คนเล่นหน้าจอกันมันเลยนะครับ เล่นแข่งกันได้เลยนะฮะ โอเค สำหรับเกมนี้นะครับ ก็สนุกดีนะฮะ เพลิดเพลิน เพลิดเพลินจำเริญใจนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เป็น นี่นะครับ เป็นไอไอคอนของเกมนี่ Stickman นะครับผมแบบนี้เลย แบบนี้เลย เดี๋ยวผมเข้าให้ดูอีกทีนึงนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ นี่นี่นี่เกมนี้นะฮะ เล่นเกมฟรี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ นี่ บ๊ายบายครับผม